สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้สิรินพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะกับการบันทึกลงนามความเข้าใจในการที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะจะมีการเปิดโอกาสให้กับน้องๆนะคะในระดับอุดมศึกษาค่ะที่เข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการใช้เทคโนโลยีค่ะมาพัฒนาเพื่อต่อยอดในการที่จะช่วยเหลือสังคมต่อไปกับการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะร่วมมือกับมหาวิทยาลัยจากทั่วประเทศค่ะ
การลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ MOU เรื่องการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางเทคโนโลยี ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษา สิบเจ็ด หน่วยงาน เพื่อเป็นศูนย์กลางในการคิดค้น แลกเปลี่ยน นวัตกรรมทางเทคโนโลยีขั้นสูง อาทิ ระบบอัตโนมัติ หรือ Automation เทคโนโลยีหุ่นยนต์ หรือ Robotics ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ รวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมทางเทคโนโลยีให้แก่สมาชิก เพิ่มจำนวนคุณภาพบุคลากรวิจัยและนวัตกรรม เพื่อผลิตและพัฒนาศักยภาพของบุคลากรวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ให้เพียงพอทั้งภาคการผลิต บริการสังคมและชุมชน เพื่อสนับสนุนการใช้ประโยชน์ของเครื่องมือ และการจัดการทรัพยากรร่วมกัน ระหว่างสมาชิกทุกฝ่าย สร้างความเชื่อมโยง และนำประโยชน์ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ ในการช่วยเหลือประชาชนและสังคมต่อไป
ผมในนามสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับทุกท่านในโอกาสพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ เรื่องการวิจัยและพัฒนาวัฒนวัฒวัฒนกรรม ทางเทคโนโลยีในวันนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีภารกิจสำคัญ คือการป้องกันเทิดทูนพิทักษ์และรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ รักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงการดูแลรับผิดชอบด้านการบังคับใช้กฎหมาย ที่ปัจจุบันสถิติการก่ออาชญากรรมด้านเทคโนโลยีมีแนวโน้มสูงขึ้น ได้สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตระหนักถึงความสำคัญ เกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนา นวัตกรรมทางเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการคิดค้น แลกเปลี่ยน และพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ด้านการวิจัยและนวัตกรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการเชื่อมโยงกับหน่วยงานหรือเครือข่ายที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ทั้งในและต่างประเทศให้สอดคล้องกับนโยบาย ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติต่อไป โอกาสนี้กระผมขอขอบคุณหน่วยงานทั้ง สิบเจ็ด หน่วยงาน ที่ได้แสดงเจตนารมณ์ และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการจัดทำบันทึกความเข้าใจ เรื่องการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางเทคโนโลยี
กันระหว่าง สิบเจ็ด สถาบันนะครับ ก็มีทั้งมหาลัย แล้วก็มีทั้งทางสตชครับ แล้วก็มีทั้งสมาคมด้วยครับ ในการจะทำความตกความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมนะครับ เพื่อจะมาขับเคลื่อนประเทศเรานะครับ
ก็ตัวอย่าง เอ่อเบื้องต้นที่ เราตรวจสอบรางรถไฟ นะครับ ทางรถไฟเนี่ย เอ่อมันเป็นเหล็ก เราใช้เครื่องมือปกติเนี่ยมันไม่สามารถจะตรวจสอบ เอ่อในส่วนของเชื้อปะทุหรือว่าตัว สัญญาณต่างๆได้ ก็เครื่องมือชุดใหม่เนี่ยฮะสามารถจะมาช่วยเราในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อ ลดความสูญเสียนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ นะฮะเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะเช็คพวก ตัวสัญญาณตัว เชื้อปะทุอะไรต่างๆได้นะครับ ก็มีการทดลองใช้แล้วครับ ตอนนี้มีสามตัวครับ พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ครับก็กำลังพัฒนาให้ดีขึ้น มากขึ้นนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะถือว่าเป็นเปิดฤกษ์เลยนะคะเป็นความร่วมมือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีค่ะร่วมกับสถาบันการศึกษาจากหลาย ๆ ที่ทั่วประเทศไทยนะคะอาจารย์ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเนาะเพราะว่าความร่วมมือนี้เนี่ยนอกจากทางนักศึกษากับสถาบันนะคะมหาลัยได้รับประโยชน์แล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะคะซึ่งมีหลายหน่วยงานย่อยภายในก็ได้รับประโยชน์ร่วมกันไปด้วยค่ะ เพื่อนำงานวิจัยนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านฮาร์ดแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์นะคะ มาพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนค่ะ ค่ะสำหรับพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ หรือว่าบางมด เรามีหลายโครงการที่จัดทำให้กับทางตำรวจนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างอย่างแรกเลย เราจัดทำการจัดการองค์ความรู้ค่ะ หรือว่าเป็น เค เอ็ม ให้กับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจค่ะ โดยเราถอดองค์ความรู้นะคะ ที่มีอยู่ในตัวบุคคลในตัวตำรวจนะคะถ้าเกิดตำรวจจะเกษียณไปแล้ว หรือว่าเป็นความรู้ที่จะใช้ในการฝึกอบรมนะคะ มาจัดให้อยู่ในรูปแบบของดิจิตอลหรือว่าเป็น e-magazine หรือว่า e-book นะคะ แล้วก็ทำให้ทันสมัยสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็มีหลายความรู้นะคะที่เราทำให้กับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจค่ะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของความรู้นะคะ ถ้าในเรื่องของสื่อประชาสัมพันธ์ที่จะสื่อสารกับประชาชนทั่วไป เนื่องจากปัจจุบันเราจะเห็นเลยว่าประชาชนเนี่ยทุกช่วงวัยทุกเพศอายุนะคะ จะโดนหลอกทางโลกออนไลน์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเรื่องเกมออนไลน์นะคะ เป็นผู้ใหญ่มาหน่อยก็จะเป็นเรื่องอ่ะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรกลโกงแซงรักออนไลน์นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งผู้สูงอายุที่เกษียณแล้วอยู่ที่บ้าน ก็จะโดน เอส เอ็ม เอส มาหลอกดูดเงินได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทางพระจอมเกล้าธนบุรีได้มีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ ให้ความรู้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายเลยนะคะ เราก็นำเหตุการณ์จริงนะคะ จากทางพี่ตำรวจนะคะ มีไทยแคทด้วยนะคะ แล้วก็มีกองกฎหมายภาคสี่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เอื้อเฟื้อความรู้นะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ มาให้นักศึกษาจัดทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ เรามีหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์นะคะ อินโฟ วิดีโอ หนังสั้น แม้แต่กระทั่งเว็บไซต์ละครวิทยุสำหรับผู้สูงอายุเราก็มีค่ะ นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีสื่อประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ สื่อให้ความรู้แล้ว ทางเราก็มีการจัดฝึกอบรมให้กับทางตำรวจด้วยนะคะ เป็นในเรื่องของ soft skill ต่างๆค่ะ
ครับก็ชมรมไซเบอร์ของเรียนร้อยตำรวจเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ เจ็ด แล้วนะครับ ก็เรามีวัตถุประสงค์เพื่อจะพัฒนานักเรียนร้อยตำรวจนะครับ ให้มีองค์ความรู้ทางด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ซึ่งจากก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ นักเรียนร้อยตำรวจเนี่ยเวลาเขาจบไปหรือว่าเขาทำการเรียนการสอนที่โรงเรียนนายร้อยเนี่ยเขาจะเรียนทางด้านอาชญาวิทยาทางด้านกฎหมายเป็นหลักนะครับเขายังอาจจะมีความรู้ทางด้าน Cyber Security ที่ยังไม่เพียงพอนะครับ ชมรมตัวนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่อมาสนับสนุนหลักสูตรของโรงเรียนร้อยตำรวจครับ ซึ่งจะมีการเรียนการสอนนะครับ หรือว่าหลักสูตรฝึกอบรมพิเศษที่นอกห้องเรียนนะครับ ที่มีเนื้อหาทางด้าน Cyber Security ตั้งแต่ระดับขั้นต้นขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงครับ ได้ครับก็ จริงๆแล้วชมรมไซเบอร์เองเนี่ยเราพัฒนาต่อยอดทั้งหลักสูตรเองทั้งบุคลากรนะครับ เพื่อเป็นต้นแบบของนายตำรวจไซเบอร์ให้กับสำนักงานแห่งชาติ จริงๆแล้วเราอยากจะตั้งชมรมตัวนี้นะครับ ให้เป็นชมรมไซเบอร์ต้นแบบของประเทศไทย แล้วก็ของอาเซียนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเราก็พัฒนามาตามลำดับนะครับฉะนั้นวัตถุประสงค์หลักๆของเราจริงๆเนี่ยตอนก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเรา มีวัตถุประสงค์เพียงแค่อยากจะ training นักเรียนร้อยตำรวจเพื่อไปแข่งขันในการแข่งขันทักษะทางไซเบอร์ในระดับโรงเรียนทหารตำรวจนะครับเพื่อให้ได้เป็นแชมป์ปัจจุบันเราเป็นแชมป์มาห้าสมัยแล้วครับแล้วก็เราต่อยอดองค์ความรู้เป็นไปในระดับชาตินะครับเราเป็นแชมป์รายการ Thailand Cyber Top Talent ที่เป็นการแข่งขัน Cyber Security ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับ สองสมัยซ้อนแล้วปัจจุบันเราก็ยกระดับเป็นระดับอาเซียนนะครับเราเป็นอันดับสามของอาเซียนฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราผ่านมาแล้วเจ็ดปีเรามองว่าการแข่งขันเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวจุดประกายจุดเริ่มต้นได้แล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราอยากจะสร้างความยั่งยืนให้กับนักเรียนร้อยตำรวจที่จะเติบโตเป็นนายตำรวจไซเบอร์รุ่นใหม่ให้กับสำนักงานแห่งชาติเราอยากจะให้เขามีองค์ความรู้ที่เข้มข้นองค์ความรู้นี้สามารถที่จะไปต่อยอดไปประยุกต์ใช้กับหน้างานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ให้ได้อย่างเต็มที่ให้มากที่สุดนะครับ
ซึ่งงานวันนี้รู้สึกว่ามันดีมากน้อยแค่ไหน
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มาจัดนิทรรศการในนามของโรงเรียนตำรวจในในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจริงๆแล้วก็มีหน่วยงานมากมายนะครับที่เชิญโรงเรียนตำรวจในส่วนของชมรมไซเบอร์ไปจัดนิทรรศการนะครับแต่ในส่วนของสำนักงานแห่งชาติเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยรู้สึกว่าดีใจมากๆเพราะว่าเป็นการจุดประกายทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนอองค์กรหรือว่าหน่วยงาน ย่อยๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยนะครับมีบุคลากรที่มีคุณภาพเยอะนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เห็นผลงานมากนักครั้งนี้เป็นโอกาสอันดีเลยครับที่จะมาโชว์ผลงานมาแสดงศักยภาพให้ผู้บังคับบัญชาในระดับสำนักงานแห่งชาติได้เห็นว่าเราอะพร้อมเราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ให้กับสำนักงานแห่งชาติได้ครับ